ล่วงหน้าไว้ก่อนนะ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาถึงที่งานแล้วทุกคนนะฮะนี่
เอาเหรอ งั้นก็ไม่ต้องอยู่ก็ได้งานเย็นนี้
ถึงที่งานแล้วนะครับทุกท่าน
ขอให้พี่มีความสุข
ผมไปได้อยู่ดิ
สุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะ
นะครับ นี่ พี่อ๋อมาแล้ว
สวัสดีแก๊งครับสวัสดีสวัสดีสาม
ถามว่า หนูไม่ไม่ไม่ได้เอางูมาวันนี้ไม่ได้งูมา
พี่อ๋อต้องขึ้นเวทีด้วย
เดี๋ยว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 
เออเอาไอ้เนี่ยก่อนเลยเอาไอ้เนี่ยก่อน
งูมานะ
Happy birthday
วันนี้
Birthday to you
to you Happy
Happy birthday
เดี๋ยว
birthday to you
สวัสดีสาว
เดี๋ยว
อ่ะ
ดีๆนะครับ
ยังไม่ถึง
อ่ะอ่ะเอาไม่ไม่
คนที่สวยที่สุดในงานหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ถึงเดี๋ยวยัง
เอาไม่ไม่
สวัสดีนะครับ
Happy birthday เดี๋ยวก่อน
อืม
วันเกิดพี่เนี่ยวันที่หนึ่งมกรา
อะไรเนี่ย ไม่ใช่ต้อง
สาววินเทจสตอรี่
ซ้อมซ้อมไปซ้อมไป
เดี๋ยวต้องร้องเพลงนี้ลอยลอยกระทง
ครับ อย่าลืมนะครับกด
อ้าว
อ้าว
ลอยลอย
ติดตามกด subscribe กดไลค์กด
จะเอาเธอนั้นไปลอยกระทงนี่
เอาวันวันวันที่ไหนกันเนี่ยพี่วันที่เท่าไหร่
แชร์ออกไปด้วยฮะ
พี่เกิดหนึ่งมกรา
จะได้มีผู้คนมากมาย
วันที่หนึ่งมกรา
มันอาจจะใครไปปล่อยข่าว
มกรา
อยู่กับเราอย่าลืมพี่หน่อ
พี่เกิดเมื่อวานนี่
แม่แม่แม่บอกหอม
ครับพี่หน่อ Channel
เออแม่บอกหอมบอกพี่หอ
ฝากช่องพี่หน่อด้วยนะครับ
บอกว่าพี่น่ะเกิดพรุ่งนี้
เออ
ไม่ใช่
พี่หน่อเป็นคนที่น่ารักที่สุดในสามโลกเขาบอกใช่ไหมพี่
เอาเหรอ โอ้แสดงแสดงแสดงว่าวันที่หนึ่งมกรา
มันหนึ่งมกราแต่ที่เขาส่งของมาให้เขาเป็นอ่าล่วงวันเกิดล่วงหน้า
ฝากด้วยนะ
ให้วันเกิดก่อนเออประมาณนั้น
โอ้
เจ้าของ
เดี๋ยว
เมื่อ
งานวันเกิด
เดี๋ยว
วานก็ได้กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเฮ้ยไม่ใช่
ไปไหนแล้วเนี่ย เอาเจ้าของงานวันเกิดหาย
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูต้องเกิดล่วงหน้าบ้างหนูเกิดสิบสองมีนานะ
อืมอืมอืม อ่า
แต่ขอเกิด
เราจะเกิดล่วงหน้าพร้อมกันก็ได้
เอ้าผมจัดงานวันเกิดให้น้องสาวผมด้วยฮะวันนี้
ฮะ
งานวันเกิดพอดีบอกลุงกำนันก็โอนตังเข้าบัญชีพี่ก็สองแสนด้วย
ว้า
แสดงว่า
โอ้ย
ฟังข่าวว่าผิด
ผิด
เนี่ย
โอ้โหเขาจะผิดเลยเนี่ยเดี๋ยวนึกว่าวันนี้นะ
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ลองลองใหม่
สาวผม พอดีร้านนะครับ
กำลังกำลังกำลังอยากขึ้นเซอร์ไพรส์วันเกิดวันที่พี่
ก็
ก๋วยเตี๋ยว
วันนี้แล้วเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
เป็ดโคตรไม่อร่อยเลย
เตรียมมาเลยโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แสดงว่าวันที่วันที่หนึ่งแสดงวันที่วันที่หนึ่งพี่พี่อยู่ไหนอ่ะ
กินทีไรท้องเสียทุกที
พี่อยู่บ้านเลยอยู่โคราชแล้ว
ฮะ เอาพูดดีๆนะ
โอ้ เอาไว้ย้อนหลังก็ได้เนาะ
แต่ก็อิ่มอร่อย
ย้อนย้อนหลังหรือล่วงหน้าก็ได้
ล่วงหน้าก็ได้โอเคล่วงหน้าล่วงหน้า
พี่อ๋อพี่อ๋อหนูจะให้ของ
นะ
ส่วน
ขวัญวันเกิดพี่อ๋อ
อ่า
มา
ทางนู้น
กอดมาเลยครับกอดมากอดมากอดกอดกอด
ขอขอต้อนรับพี่เพชรนะครับที่เดินทางมาจากสมุทรสา
แม่
นะ
คร
หวานโมเมนพี่หวานพี่อ๋อ
มาไกลมาก
พี่ไม่เอาพี่เอาของเก่าก็ได้เนาะเอาแบบเนี่ยใส่แล้วก็ได้
เจ้าของบ่อทราย
ไม่ต้องซื้อให้ใหม่นะ
3,500 ไร่
ต่อเลย
แต่โดนคนตัวเล็กๆคนหนึ่งอัดไว้
เริ่มเริ่มคันคอแล้วพี่เริ่มคันแล้ว
ทำไมมันคันอ่ะ ต้องอยากหยุดเอาเอา
วันนี้เราจะมีโปรแกรมสามถึงแล้วใช่ไหม
ใช่
สาม
อ่า
ต้องเต้นด้วยกันแล้วพี่
ท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ
เต้นด้วยกัน เอานั่นมาไหมวิก
อ่าเรียนเชิญลงทะเบียนที่โต๊ะ
วิกมาวิกวิก
เอาวิกพี่มาไหม
ข้างหน้านะ
นี่นี่นี่พี่อ๋อวิ่งเต็มเลย
เอาวิกพี่มาอยู่ใช่ไหม
ลงทะเบียนก่อนนะครับ
เอามาเอามา
เรามีของ
เออโอ้โหผู้
ที่จะแจกท่านอีกเยอะแยะมากมายครับ
คนสวนก็มา
มาครบ
คนสวยก็มา
มีเครื่องรางของ
คนสวนก็มา
คนสวยต้องขึ้นเวทีแล้วพี่อ๋อขึ้นใส่วิกด้วย
ขลังจากท่าน
ถ้าเขาให้ใส่ชุดเดิมเนี่ยเราต้องใส่ชุดเดิมนะ
อาจารย์ชาติ ครับ
เออ
ชุดเดิมไม่ได้เอามา
แล้วเตรียมมาไหมล่ะ
ไม่ได้เตรียมมา
น่า
ไม่
ไม่แล้วเป็นชุดเบอร์แล้วเนาะ
แค่วิกก็ได้
ไม่จริงนะทุกนะเราต้องเราถ้าเราจะเปิดตัวเราต้องเราต้องเตรียมชุดเรามาเปิด
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน
เออ
ตัว
ชุดเรามา
อ่าคริสต์มาส
จริง
ไม่อันนี้ก็ได้แต่ใส่วิกเอา
นะครับวันส่งท้ายถือว่าเรียกส่ง
เดี๋ยว
ไอ้พี่พี่อุตส่าห์ใส่เสื้อตัวนี้มาที่แล้วก็จะมาเมื่อกี้นี่ไง
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
อ๋อ
ที่จันหอมสาม
โอ้ยเอกลักษณ์
โอ้ก็ชุด
ก็ไปนะครับเชียงราย
เอกลักษณ์
เออ
เลย
ก็ชุดที่อ๋อไม่ได้อันนั้นไง
นะไม่ได้
เดี๋ยวพี่อ๋อไม่ได้
แกจะว่าไม่ได้
ไม่
นะ
ตั้งเลย
ไม่ได้เจอเพื่อนสองนานแล้วสวยขึ้นเป็นกองกองเลย
แต่แต่ชุดเดียวมันแบบ มันมันไม่เหมาะกับงาน
เอาไม่เกี่ยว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 มันต้องมันต้อง present มันต้อง
เอาเหรอ
present
พี่จัน
โอเคโอ
เออ
หอมน่ารักมาก
เคโอเค รอบหน้ารอบหน้า
เออ
เป็นพี่สาวที่น่ารักนะครับ
อ่ะสนุกสนานครับ ก็แต่ว่าเราก็จะ
เตรียมตัวขึ้นเวที
ขึ้นเวทีสามถึงนะเพลง
วันนี้นะครับ
สามถึงมักม่วน
ถ้าโต๊ะโต๊ะที่ตั้งไว้ไม่เต็มเราจะไม่เสิร์ฟอาหารกันนะครับ
แล้วเรียกมักม่วน
เพราะว่าเจ้าภาพวันเกิดแจ้งว่าไม่ให้เสิร์ฟนะครับ
โอ้โหแล้ว เราไม่เห็นมีก้าวเข้ามานะเต็มไปเลย
ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะทุกคนนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็เอาเครื่องเสียงมาช่วยนะทุกคน
มาไหม
เมียไม่มามาแต่ลูกชาย
พี่อ๋อนอนนี่ไหม
ก็เปิดไม่ดังมากครับเปิดพอดีพอดีนะทุกคนนะครับ
นอนนาเหรอ ไม่ไม่นอนไม่เป็นไร
ไม่ดังมากกลัวไม่ขาดนะครับ
ไกลไกลไกล
ตอนนี้เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ มีอยู่คนเดียวคุ้มนะครับ
ก็
สาวว่าได้บอก
เป็นบรรยากาศ
เมียไปไหนก็
พี่อ๋อหล่อ
อบอุ่นอบอุ่นนะฮะวันนี้คุณติ๋วก็มาด้วยทุกคน
ไม่รู้วันนี้เมียไม่มา อ้าว ยิ้มเย่
อัพคลิปลงมาเนี่ย
บอกว่าหล่อ
อัพคลิป
บัง
ต้องถ่ายรีวิว
อยู่
บังบังหัวล้านหน่อย
บังหัวนะ
โอ้แสงอะติ๋วแสงหลังเนาะ
พี่อ๋อต้องใส่วิกนะ
โอ้หน้าดำมากเลยอะ
ๆดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศเอ่อ
นาไปขาวควายมั้เนี่ย
ไม่ว่าเขาไปตากแดดเฉยๆหรอกสามวัน
เป็น ที่พักชายทุ่งนะครับ
มาแล้ว
นู่น
เป็นที่พักที่ทุกท่านจะ
เออ หน้าดำมาก
นาไม่เริ่มมัน
ได้อิน
หรือว่าหน้าเจ้าขาวขึ้น
กับบรรยากาศ
มันสีอมชมพูดิขนาดถึกแดดมาว่าเนี่ยนี่เมื่อเด่นในวีนะ
ที่ไม่เหมือนใครนะครับรีสอร์ทบ้านบางนานะครับ
สองมือมัน
มัน
อ้าว FC
ขอสนับ
ใครลงไลน์แล้วบอก
ขอขอบคุณและผู้สนับสนุนสำหรับงานวันนี้นะครับพี่
อะไรอะ
ยังยังไม่ได้มีใคร
อ้อม คุณอ้อม
เบียร์
เคลียร์
บายมัด
ไปลง
ไลท์ไง
มีนะ
เบียร์อะไรอยู่เนี่ย
เคลียร์ไลท์อยู่
ปีอาร์มาดิพี
หิวข้าวไหมพี่
และ เจนเฮอร์อ้าวลืมกาแฟกกอกคงไม่ว่าอะไรก็คงไม่มา
อ่ะทุกคนอีกกี่ไลค์พี่
ขาดอีกสองคน
ทุกคนอีกสองคนมากดไลค์ให้พี่นัทหน่อยนะครับ กดไลค์พี่นัทหน่อยนะครับ อีกสองคนเด้อ น่าจะลงไลค์สองพันไลค์
มายืนอยู่หน้ากล้องไม่ทำอะไรนะ
วันนี้ก็จะไลฟ์ยาวๆเลยแล้วกันวันนี้
ดูได้นะเรา
สองพันไลค์แล้วนะคะ FC นะคะอีกสองพันไลค์แล้วเด้อนะคะ
พอดีมายืนอยู่ใกล้มายืนอยู่ใกล้ผมพี่ไม่ได้แน่
ไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขอเปิด Wi-Fi ก่อนเด้อนะคะ
คิดคิดมาเมือแล้วเก่งกว่ามีผู้ผู้ใจ
เป็นบรรยากาศ
แล้ว
โอ้ยเอากลับเสื้อ
อันนี้ก็ยังไม่มีคนยังมาไม่เยอะเลยนะเขาน่าจะเริ่มว่ากี่โมงยังไม่รู้เลย
คิดกลับมาเมือ ขอต้อนรับเอ่อพี่ทนายสมเกียรตินะครับ ที่อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลนะครับเดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
โอเคทุกท่านเอ้า
ขอขอบคุณนะครับที่ที่อุตส่าห์เดินทางมานะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็
อ่าอย่าลืมลงลงทะเบียนก่อนนะครับพี่เพื่อรับ
เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
ปฏิที
กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
ขอขอต้อนรับดรนะครับดร.